สวัสดีค่ะมาพบกับอ้วนน้อยมงคลชัยนะคะ พระอ้วนน้อยของเรานะคะก็เช่นเคย <laughs> เดินทางกันยาวๆเลยใช่ไหมคุณหนูมงคลชัย บรรยากาศยามเย็นดีมาก มืดฝนใช่ไหมหนูมงคล มืดฝนมืดฝน ลมพัดมาเย็นๆหนู ฟ้าแลบด้วยหนู ฟ้าแลบฟ้าร้องอ่ะชอบมาก อ้วนน้อยชอบมาก ลูกสะเดาสุก อ่ะลูกสะเดาสุกชอบมากอ่ะเก็บเก็บ
อร่อยไหมครับ
โอ้ย
อร่อยครับ อู้ตายแล้ว
เก็บลูกสะเดานะคะแม่แม่อ้วนน้อยจะชอบมากนะคะเวลาพาเดินเล่นนะคะมาเจอลูกสะเดาสุกหล่นนะคะก็จะเก็บกินตลอดนะคะสำหรับ อ้วนน้อยมงคลชัยนะคะ ชอบมากชอบมาก อุ๊ยทำไมลมแรงแท้ละวันนี้หนู ฮะ เนาะลมแรงลมแรง ลมแรงมากเลยอ้วน แต่ก็เย็นสบายเลยเนาะหนู อุ้ยบรรยากาศเนาะมงคล บรรยากาศ บรรยากาศยามเย็นดีมาก อากาศดีอากาศดี อ้าวมาตรงนั้นทำไมลมแรงละอ้วนมาถึงตรงนี้ทำไมไม่มีลมแล้วหนูมงคล
ตรงนู้นมันสูงดี
นั่น พี่ชายเขายืนทักทายมองหนูด้วยเด้มงคลชัย ป่ะเรากลับถึงบ้านก่อนฝนตกไหมฝนจะตกไหมเนาะมงคลมืดมาแบบสุดยอดเลยละอ้วนอุ้ย มีฟ้าแลบด้วยนะอ้วน มีฟ้าแลบด้วยนะมงคล อู้มะม่วงสุกหล่นมะม่วงสุกหล่น โอ้เราจะกลับถึงบ้านทันฝนไหมล่ะหนูมงคลชัย
ทันไหมลูก ถามว่าทันไหม อ๋อ อีกประมาณห้าร้อยเมตร
<laughs> อุ้ยห้าร้อยเมตร
หนึ่งกิโลหนึ่งกิโล
กิโลหนึ่งเลย
ไม่ได้พันกิโล พันกิโล จากกทบ มาแล้วมามา
นานนะหนู <laughs> จุสุซาลายาย วันเกิดเนา อาหนู <laughs> มันเอามันเตะดุงละบ่หมูให้เนาะ <laughs>
โอ้จะโดนหรือเปล่า
รถน้อยรถ <laughs> เยี่ยมปะลุงนะไปเยี่ยม <laughs> ยาวๆเลยวันนี้อ้วนน้อยมงคล <laughs> ตูนเออ <laughs> ก็โมโมนาวก็ตื้อลือเนาะ ก็โมนาวปลมปลม <laughs> โอ้ยฟ้าแลบหนูฟ้าแลบฟ้าแลบ
เร็วเร็วหมดฟ้าหมด
มาขึ้นบนเร็วหนูจะลงทำไมเยอะ
ตัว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 มา
มาฟ้าแลบแล้วเดี๋ยวกลับ ให้ถึงบ้านก่อนฝนตกนะอ้วนนะ
เฮ้ย มา มาจากบ้านเดี๋ยวไว้
<laughs>
แต่ป้าว่าปล่อยดราม่ามาเป็นมวย นะ
ป้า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 มืดมาแล้วลูกป้า
เอาเลยมา
มืดมาแล้วครับผมฟ้าแลบด้วย โอ้บรรยากาศยามเย็นเนาะหนู อากาศดีมากแต่ว่ามีฟ้าแลบปะหนูปะ มืดฝนมาปะ อ่าไม่ใช่ฝนตกระบอทางหนูหนูมงคลดูมืด มืดมากมีฟ้าแลบด้วยนะมงคล
เล็กเล็กเล็ก เฮ้ย
อ่ะหนูปะเสียงเหมือนฝนมาเลยทางนู้นปะปะปะ ไปเร็ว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  ฮะ เต
นี่นะเราพูดโ
โอ้ไม่นอสัตว์ดอกอ่ะ อู้พาเรือมาประตวงบ่ไหม
อันตรายเป็นเสียเลย
เนาะ ไอ้โลงหนึ่ง
ไม่ต้องทำอะไรไม่ทำอะไรก็ได้
นั่นฟ้าแลบฟ้าแลบ
ไม่ไม่ อืม ไม่ได้
เฮ้ยมาตะเลิดเนอะมอง <laughs> พอควานฟ้าวิ่งออกกำลังกาย
ออกกำลังกายบุญดูเลย โอ้ย
ไปเราปะ ปะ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 
ใจถึงเวลา
โอ้ลมแรงลมแรงเลย ลมแรงมากเลยหนู โอ้คือลมแรงแท้ล่ะ โอ้ลมพัดจะปลิวแล้วหนูมงคลชัยลมแรงมาก
เออก็จะไม่ว่าคน ไปแล้ว อารมณ์เยอะหรือมั้ง ผมเรื่อยมันก็ รู้ เป็นอย่างคุณ
ได้อะไรโอ้ย
อยาก เออ
กี่วัวหรอ
เอาเนี่ย
เอาเว้ยปวดฉี่อาฉี่ก่อนอะ ปวดฉี่กลางทาง
ไม่ยอมนะ
ปวดฉี่ปวดฉี่ อ่ะให้เสร็จก่อนอ่ะโอ้ย
เออดีแค่พวกตรงนี้มา ที่มันดุ
ไม่
เดียวอย่างเดียว
ปะเสร็จแล้วป้า
ได้
ไม่ต้องมาดมแล้วป้าป้า
ที่ตัวเองยังไม่เดียว โอ้ย
นี่ปัญญาเอ้ย
ไปมอยจ้าอื่นไป
ไม่มีอะไรให้กินหรอก
จ้าอื่นไปตรงนี้บ้างไป
อำนอยโก้ก็ฮะนโกกจีเลยฮะ อำนอยโนไอเสืออูเด้อ
ว่า
อู้กลัวกลัวให้แวะยองเด้อมือเคลือมองจำฮะบนในยอง